เออบางวันก็กิน
มาเต๋ามาก่อนจะกินข้าว
ครับ
อ่ะมาอ่าเออเดินเข้ามานะแล้วก็จะบอกเพื่อนว่าบอกว่าอะไร
เพมไปหาน้ำอะไรกินแล้วมาเจอห้องนี้นะ ฮะ
ห้ายี่สิบสาม
ลุยเลยนะ
อ่ะบอกว่าอ่าเพื่อนเนี่ยเขาจะโอ๊ยเหนื่อยเอาไหนไหนไหนจอยลองเล่นเป็นเพื่อนเพราะยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วแหละไม่ลองอ่ะเอาเล่นเลยโอ๊ยเหนื่อยมึนอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้ซายอยู่มันก็เหนื่อยแล้วก็แบบเอ่อแบบเซ็งเซ็งกันอยู่ ไม่มีบทหรอกลูก
อ๋อเหรอ
อ๋อเพราะว่าเพิ่งเขียน
บทใหม่บทใหม่
วางเลย
โอ้ยเหนื่อย
ว่าพวกฮ่าฮ่ามึนเอาก็อยู่ในห้องซ้อมเนี่ยแล้วก็แบบ
บ่นเหรอ
แบบนี้ซ้อมซ้อมเนี่ยโอ๊ยเหนื่อยมึนอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
มึน
มึน
อ่า เต๋าก็บอกมานั่งนี่สิมาจะนวดให้
มานั่งนี่สิเดี๋ยวนวดให้
อ่าคือคือได้ไอเดียไงที่แรกก็จะมากล่าวลาไงแต่พอเขาบอกเห็นเนี่ยมามามานั่งนี่จะนวดให้
มานั่งนี่มา
อ่าแล้วพอเขานั่งแล้วบอกโอ้โหจับโอ้ยคอแข็งเชียร์คงเครียดมากเนาะ
คอ แน่นเชียวโอ้ยคอ
คอแข็ง
คอแข็ง
คอแข็งอ่าคอแข็งเชียร์คงเหนื่อยนะตัวนี้ก็จะเป็น intro แล้วก็นวดเข้าไป
คอแข็งเชียวคงเหนื่อยน่าดูนะ
อ่าของอ่า
จะจะมาแรงขนาดนั้น
เบาๆเลยลูกเราเราเราต้อง gentle เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเพลงเราจะได้ gentle นะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องรีบโอ้ยคอเอ่อคอแข็งชา
ไม่เสียไหม
อ่าแล้วก็หนูก็ฟัง intro ไปเรื่อยๆ อ่า อ่าแล้วก็ค่อยๆเข้าร้องอ่านวดเข้าไปเรื่อยๆตรงนี้นวดเข้าไปเรื่อยๆนวดเข้าไปเรื่อย
นวดเรื่อยๆ หน้า
อ่านวดนวดจริงๆตรงนี้นวดจริงๆอ่า
อุ้ยเลยแล้ว
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปมองอื่นละนวดเขา อ้าวมันเข้าแล้วนี่
เข้าแล้วครับใช่
พี่นายกดให้น้องทีสิ อ่าตัวนี้นวดไปก่อน อ่ามองเขาโฟกัสอยู่ที่เขา อ่า เราบอกเขาว่า
พักตรงนี้ดีกว่า
อ่า อ่าแล้วเอามือเขาขึ้นมานวด
คลายหายเหนื่อย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา อ่า
สายลมไหว
จอยหลับตาด้วยนะลูก
โชยเอื่อย
relax
พักนี้
ไม่อยู่ไม่ต้องรู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่
ไกลอยู่ รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไร มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบ
เอาค่อยๆวางแล้วไปอีกคนหนึ่ง
เจอ
อ่า
มี
เพื่อนอีกคนหนึ่ง
มีร่มเงาให้นอนสบายหายเหนื่อย
นี้
ฝันแรงแสงแดดไม่ร้อน
มีไฟ
มีฟ้าไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ
ฟ้าเอาไว้ห่มนอน พักตรงนี้
พัก ตรงนี้ด
ดีกีว่า
กว่า หยุดเลิกนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืนยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
ต้องร้องให้จบอยู่ที่คน โนโนโนร้องให้จบอยู่ที่คนแล้วเห็นเขาหลับคลอก็ยินเสียง ฮ่าแล้วหนูก็ค่อยเดินฮ่าไปลากกระเป๋าฮ่าโอเค อ่าเพราะนั้นไม่ต้องรีบ